เลยก็ได้
ปิด
เช็คตามแนวใช่ไหม
อ่าเช็คระดับน้ำมันให้อยู่เลยเลย ตาแดงขึ้นไป
อ๋อตรงจุดแดง
กึ่งกึ่งข้างบน
ใช้งานเครื่องอ่า
สายพาน โอเค
แล้วหาน้ำมันไม่ได้
น้ำมันไม่ได้น้ำมันไม่พอ
ระดับน้ำมันไม่ได้
เติมจุดเติมอยู่ที่นี่เติมน้ำมัน น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันเกียร์ หาซื้อตามร้านทั่วไปได้ เติมโดยปกติเติมอยู่ประมาณห้าลิตร เครื่องใหม่นะแต่ว่าของเราทุกเครื่องเราจะเตรียมเราจะใส่ไปให้ลูกค้า
นี่ก่อนใช้งาน
นี่ก่อนใช้งาน
ต้องเช็ค
ตัว
อันนี้ก็ก่อนใช้งานเครื่อง
นี่เป็นฟุตสวิตช์สวิตช์เท้าสำหรับ
ใช้งานแทนปุ่มตัวนั้นปุ่มออโต้
อ่า ใช้งานเป็นปุ่มออโต้เป็นฟุตสวิตช์ปลั๊กเสียบธรรมดา เสียบเข้าไปเลยปึ๊บปิดจบ
เรียบร้อยพร้อมใช้งาน
นี่ปลั๊กไฟปลั๊ก power
มันเป็น power กี่แอมป์อันนี้สามสองวะ
สามสิบสองแอมป์ หนึ่งเฟสสามสิบสองแอมป์ สวิตช์มันจะมี มันจะมีอยู่ทั้งหมดสามตัว มี emer emer switch สองตัวคือตัวนี้
ตรงไหนบ้าง
ตำแหน่งพร้อมใช้งานจะจะอยู่ต้องอยู่จังหวะนี้
ไอ
ถ้าจังหวะนี้เป็นจังหวะปิดตำแหน่งปิด
ถ้าให้มันพร้อมใช้งาน
เราจะเปิดเครื่องไม่ได้ถ้าพร้อมใช้งานก็ ที่ออกมาครับ
อืม
นี่ emer switch ตัวที่สองคืออยู่หลังเครื่อง ปึ๊บอันนี้พร้อมตำแหน่งพร้อมใช้งานอันนี้ปิดอยู่ นี่พร้อมใช้
โอเค
แล้วก็จะมีสวิตช์หน้าเครื่อง ปุ่มเป็นสวิตช์เปิดปิดอีกตัวหนึ่งครับ มันจะมีสามสามตำแหน่ง on off on ครับ on off แล้วก็ on สามตัวถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ยเราเปิดเครื่องไม่ได้
อืม อ่าเราลองบิดไปที่
on
on
อ่า ตัวที่ตำแหน่ง on
อันนี้โหมดต่างๆของเครื่อง
โหมดตัวนี้จะอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งของ เราเลือกตัวเครื่องตัวนี้มันสามารถสามารถใช้งานได้สองฟังก์ชันก็คือ manual กับ auto ถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่ง auto ถ้าบิดมาฝั่งเนี้ยเป็น manual หมุนก็ตามนี้เลย ตามเข็มทวนเข็ม
อ๋อ เป็น manual จะใช้ปุ่มสีแดง
ใช่ทีนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวลองดูก็ได้
ถ้าเป็น auto สีเขียว
เดี๋ยวลองดู
โอเค
เนี้ย auto มันจะใช้ไม่ได้ manual
อ่ะ แล้วปุ่มอีกปุ่มหนึ่ง
ส่วนหมุนทวนเนี่ย ถ้ากดอย่างเงี้ยมันจะไม่มอเตอร์ยังไม่ run มันจะหน่วงเวลาอยู่ เราต้องกดแช่ไว้นิดนึง
อ่ะ ต่อไปปุ่ม auto
เดี๋ยวมัน manual อยู่
โอเค อ่ะ
manual
เปลี่ยนเป็น auto
เปลี่ยนเป็น auto กด
สีเขียว อืม จะวิ่งไปแล้ววิ่งกลับเอง
อ่า วิ่งไปวิ่งกลับเอง ใช้สวิตช์เท้าได้ได้ สวิตช์เท้านี่ใช้สำหรับ auto เท่านั้น
อืม โอเค ต่อไปการตั้ง point หนึ่ง point สอง
point หนึ่ง point สองเอ่อ point หนึ่ง point สองนี่จะมี position บอกอยู่ point หนึ่ง point สอง
อ่า
จะอิงกับ limit switch ตัวล่าง point หนึ่ง point สองถ้าเราเลือก point หนึ่งเราเลือก point หนึ่งอยู่ใช่ไหม
อืม
มันจะตัวตัวสีน้ำเงินจะวิ่งมาตัด แล้วก็เด้งกลับ สีน้ำเงินจะเดจะวิ่งมาตัดมาแตะตัว
สวิตช์ไอตัว limit switch point หนึ่ง
อ่า point หนึ่งแล้วมันก็จะเด้งกลับ ถ้าเราเลือก point สองมันจะมาแตะตัวนี้แล้วก็เด้งกลับ
โอเค
เดี๋ยวลองเลือก point หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวลองดู
เด้งกลับ
อ่า
อ่าเราเลือก point สองเปลี่ยนมาเป็น point สองถ้าเอ่อ point สองมันจะแตะตัวนี้แล้วเด้งกลับ มันจะวิ่งผ่านตัวนี้ ถ้าอยู่ตำแหน่งกลาง มันจะไม่ทำงาน auto จะไม่ทำงาน ไม่ทำงาน
โอเค อ่ะชุดชุดลูกดัด
อันนี้ลูกดัดที่วางไว้ตรงกลาง หรือจะเอาไว้ข้างนอกก็ได้ มันก็ใช้ได้หมดครับกลางมุมแคบ
อยากอยากได้แคบลงก็เปลี่ยนลูกเล็กลงเรื่อยๆ
มุมก็ อ่าได้ แล้วแต่รัศมีเราอยากได้รัศมีเท่าไหร่
อืม
อันนี้เป็นรัศมี
ไอตัวที่เอามาดัดมัน
ต่อไปก็ แล้วแต่
ใส่สองแค่สองตัวอ๋อมีตัว
อ่าแค่สองตัว ตัวนี้เป็นตัววิ่ง ตัววิ่งเอาไว้เอาไว้ดัดเหล็ก ตัวนี้เป็นตัวรัศมีอยู่ตรงกลาง
อ่า
แล้วก็มีตัวประคอง ตัวประคองเหล็กด้วย ข้างๆนี้ นี่ตัวกั้น
ตัวอ๋อตัวตัวค้ำมันไว้
ตัวอย่างทำอย่าง เริ่มอะไรได้ปรับ
อันนี้ ปรับ
ปรับให้เหล็กมันพอดี
อ่ะเอาเลย นี่ตัวเหล็กมันหลวมถ้าเหล็กมันหลวม อ่าหลวมปรับ
โอเค นี่ตั้งองศา นี่เก้าสิบ อยู่บริเวณเก้าสิบ จะมีองศาตั้งตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยแปดสิบ ถ้าเราดัดเก้าสิบก็เอาไว้ใกล้ๆ
แถวประมาณนี้
อ่าแต่ประมาณนี้
ก็ ทีนี้ก็ค่อยๆลอง
ค่อยลองก่อน
ลองเทสดูก่อน
เพราะว่าแต่ละแต่ละเหล็กเหล็กแต่ละขนาดกับรัศมีเนี่ยองศามันจะอยู่แถวๆนี้แหละถ้าดัดเก้าสิบ
อืมมันก็จะเปลี่ยนไปบ้างนิดหน่อย
อ่าก็ขยับเอา
ถ้ามันไม่ได้เราก็
ถอยไป
ไปอีก เพิ่มเข้าไปอีก
เออ
ไป เห็นว่ามันยังไม่ได้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ฉาก
แล้วก็ปรับเข้าไป
ปรับอีก ถอยไปอีก
ก็ได้น่าจะใกล้เคียงเก้าสิบองศา
ถ้ายังไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้มันนิดนึง
แล้วก็
นิดนึงเราก็ขยับไปรูเดียว ถอยไปรูเดียว เออ
เหล็กมันมีระยะดีดตัวนิดนึงเวลามัน
เออ นี่เก้าสิบ
โอเค
ลองดูอีกฝั่งหนึ่ง